เมืองโบราณศรีเทพเป็นเมืองที่มีความสำคัญในอดีต นับย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ราวพุทธศตวรรษที่ 5-7 หรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว มีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์และของใช้ รวมถึงเครื่องประดับมากมาย ล่วงเข้ายุคสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 11-12 เป็นยุคที่รุ่งเรืองของเมืองศรีเทพ มีผู้คนเดินทางมาจากบ้านเมืองอื่น มีการค้าขายแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม มีการนำเอาศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธเข้ามาเผยแผ่ที่นี่ ทำให้เมืองศรีเทพเป็นบ้านเมืองในสมัยโบราณที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและผู้คน มีการสร้างศาสนสถานไว้มากมาย อาทิปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้อง เขาคลังใน และเขาคลังนอก เป็นต้น จนในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 เมืองศรีเทพก็สู่ยุคร่วงโรย คงเหลือไว้แต่ซากปรักหักพังของซากอิฐซากปูน ผ่านกาลเวลามานับพันปี สู่ยุคปัจจุบันให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงความเจริญรุ่งเรืองของสถานที่แห่งนี้